วันที่ครั้งที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบเจ็ด สาธุ บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พศ สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านายสุวิสิทธิ์ การจักร รหัส หนึ่งห้าสี่ ขอถวายเสียงสวด สาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti.
อัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะพลวาปุริโสสมัชชิตังวาพาหังภาษาเรยะภาษาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมหะอิมัง ธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีตตระภิกโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถิวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรคันติปันติตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปลีขังอินทคีลังโอหัจจะมะเมชาเตจะรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเตหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอจิกขิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิตัง สุนาถาสาธุกังมณสิกโรธภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สีโลกมนุษย์กัสสามิยตถปุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมปุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลาพินโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกยาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธสาสนังเตสัมปาตุระหุยานัง อมนุสานะทัสนังอเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุตาอหุงตัญจะสพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสตะ สหัสสาวยักขาภุมมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังชะสหัสสาหิมวตายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลสสหัสสายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวสสามิตาปัจจสตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโกเวปุลัสสะนิเวสนังพินโยนังสตะสหัสสังยะขานังปะยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจาทิสังราชาทัตตรโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัจจิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัจจิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง ปัจจิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัจจิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง อุตตารัญจาทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัจจิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตารัตโถทักขิเนนะวิรุณโกปชิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันละมานาอัตถังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถา มายากุเทนทุเวเทนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโถกินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันตโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจจิโกเจวะติมพโรสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันธพาสหราชุพิโมทมานาอภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง อัฏฐคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพลัสสะตาราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตารถาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภาคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหา ยะสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสะมะนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุรา ทานเวคสาเวปจิติสุจิติจะปะหาราโทนะมุจีสหสตัญจะปริปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสนหิตวาปลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัตตันเตภิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาอากูมันทวลาหกาวัสุนังวัสโวเสโถสักโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐคูสหภูเทวาชลมกิสิขาริวะอริทกาจะโรชาจะ อุมมา อุปนิพาสิโน วรุณาสหธัมมาจะ อจจุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิราอาคูอาคู วาสวะเนสิโน ทะเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติมนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมา คิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐคูหารโยเทวา เยจโลหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง สุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณา สทามตาหารคชา มิสกาจยสัสสิโน ธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทัสเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง เขมิยาตุชิตายามากันทกาจยสัสสิโน สัมพิตกาลามสิทธาโชตินามาจะอาสวา นิมารติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตา ทัสเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง สัทเทเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอคันฉุง เยจันเยสทิสาสหะ ปวุฒชาติมัคคีลัง โอคะตินะมนาสวัง ทักเขโมคะตารังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะ ปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะ โสปาคาสมิติงวนัง สหัสพมโลกนังมหาพรหมพิติทติ อุปปโนชุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสถะอิสราอาคู ปเจกะวะสวัตติโน เตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสเพอภิกันเต สินเทเทเวสพมะเกมารเสนาภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหะทะพันตถะราเคนะพันธมัทธุโว สมันตาปริวาเรถะมาโว มุจินทะโกจินัง อิติตถะมหาเสโน กันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตาละมาหัจจะ สรังกตวานเพระวังยถาปวุสโกเมโก ธนยันโตสวิชุโกตถาโส ปัจจุทาวติ สังกุโทอส ยังวะเส ตัญจะสพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโต อามันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตมารเสนาภิกันตา เตวิชานาถภิกโว เตจะอตปปมะกรุงสุตวาพุทธสสสนัง วิตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิ อินชยุงสเพ วิชิตสังคามาพยาติตายสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกา เตชะเนสุตาติ แปด บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาพลาณสิยังวิหารติ อิสิปตเนมิคทาเยตตระโคภควาปัจจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิ เทวเมภิกเวอันตาปปชิเตนะ สัพเสวิตพาโยจายังกาเมสุกามะสุขาริโน โยโคหิโนคัมโม โปทุชนิโกอนาริโยอนัตถสัญญิโตโยจายังอัตตกิละมัฏฐานุโยโคทุกโขอนาริโยอนัตถสัญญิโต เอเตเตภิกเวอุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสะจะสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยติทังสมาธิติสมาสังกโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิฉังนะละพติตัมปิทุกขังสังขิตเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขาอีทังโขปนะ ภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตัตระตัตราพินันทินีเสยติทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอีทังโขปนะ ภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธโจจาโคปฏินิสักโคมุตติ อนาลโยอิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิยนังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปณิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยตันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิยนังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปณิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิยนังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิยนังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิยนังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิยนังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปฏิยนังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตพันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิยนังอุทปฏิปัญญา อุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิยนังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิยนังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภเวตัพพันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิยนังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภวิตัตตันตันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิยนังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิ ยาวกีวัญจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสากรังยถาภูตังญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพมเกสสมณพามณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสากรังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพมเกสสมณพามณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปติอกุปาเมวิมุตติอนะอายะมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพพโวติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาปัจจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนะเวยาการณสมิงพิญญาพิญญามณีพิญญามานีอายัตมโตโกนทัญญสะวิรชังวิตมลังธรรมจักขุงอุทปติยังกิจิสมุทยธัมมังสัพพตังนิโรธธัมมันติปวัตติเตจะภควตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาพลานสิยังอิสิปตเนมิกทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสมณีนวาพรามณีนวาเทเวนวามาเรนวาพรามุนาวาเกนจิวาโลกสมินติ ภูมินังเทวนังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจตุมหาราธิกานังเทวนังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวนังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวนังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวนังสัทธังสุตวานิมานรติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมานรตินังเทวนังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวนังสัทธังสุตวา พระมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาพลานสียังอิสิปตเนมิกทายเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสมณีนวาพรามณีนวาเทเวนวามาเรนวาพรามุนาวาเกนจิวาโลกสมินติอิติหะเตนะคเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพรหมโลกาสัทธสัทโทอภุคคชิอายัญจะทัสสะหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปตุระโหสิอติกัมเมวะเทวนังเทวานุภาวังอัฏฐโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวะตะโพโกนทัญโยอิติหิหังอายัตมโตโกนทัญญสะอัญญาโกนทัญโยเตวะนามังอโหสิติ เก้า พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสิบธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิโยหิติ สิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบสามพระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหัตเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุลากัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปปฏิฐาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาศิลเตเชนะอังคะมังเคสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสีทักขิเนเมตสุตกังทัชคังปัจจโตอาสีวามีอังคุลิมาละกังคันธโมระปริตัญจักอาตานาติยสุตกังอากาเสชทะนังอาสิเสสาปการสันติตาชินานาวรสังยุตตาสตปาการะลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพหิราชปัตตวาอาเสสาวินยังยันตุอนันต ชินะเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชระมัชฌมหิวิหารันตังมหิตะเลสทาปเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุพุตโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวะปาริโตชะรามิชินปัญชเรติ สิบสี่บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมพินิมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตโครัสเสนมารังทานาทิธรรมวินาชิตวามุนินโทตันเตยสาภุตเตชยมังคลานิ มาราติเลกมพิยุจิตสัพพรติงโขรัมปนาละวะกะมัคขะมะทัตทยขังขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยสาภุตเตชยมังคลานิ นาราคิลิงอชวลังอติมัตตภูตังทาวกิจักกมสินีวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยสาภุตเตชยมังคลานิอุคิตขกมติหัตถสุธารุนันตังทวันติโยชนะปะถังคุลิมานวันตังอิทิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตยสาภุตเตชยมังคลานิ กตวานกัตถมุทรังอิวะคพินียจินจายทุตวัจนังชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยสาภุตเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอดิอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตยสาภุตเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเถระพุชเกนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยสาภุตเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทิตพุชเคนะสุทัตหาถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยสาภุตเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐาคาถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันตีหิตวานเนกวิวิธานิจุปทวานิโมขังสุขังอธิกเมยนโรสปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานีนังปุเรตวาปรมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหนตุ เตชยมังคลัง ชยันโตพุทธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวีโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนักตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุกุโนสุมุหตโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะลพันตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตสิบห้าปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติ วิหารวาสนีทูเปคะเร โพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเล เทราจมัชชานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจเทสา นิขามาจะอิสรา สัปปานภูตา สุกิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทจาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจ เตสเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทราจะปุคลา สังโฆโหตุสโม สมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุ สัพเพปิปานิโน พุทธศาสเนธัมสัมมาทารัง ปเวชันโต กาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะ สตานัง สมิทัง เนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอันตรชัง นิจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา สิบหก เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมสัมภสิทธิ สัพพสัมภสิทธิสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สิบเจ็ด สุมังคลคาถาโหนตุสุโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมันทามิสัพพโสหนึ่งสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมันทามิสัพพโสสอง สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมันทามิสัพพโสสาม สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมันทามิสัพพโสสี่สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมันทามิสัพพโสห้า สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมันทามิสัพพโสหกสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันต จะเตเชนะรักขังมันทามิสัพพโสเจ็ดสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมันทามิสัพพโสแปด สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังมันทามิสัพพโสเก้า ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า และลูกของข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าและลูกของข้าพเจ้าทั้งเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า ลูกของข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน จงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์ด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ